ส่วนนี้ไกล่เกลี่ยได้ไหม
<laughs> ได้ไหมไม่รู้แต่สาวคนนี้ลงจากรถเลยคุณบุ๊ค
ครับ
คือคุณผู้ชมส่งคอมเมนต์มาได้
อ่าฮะ
ข่าวเนี้ยมันมี2มุมแน่นอนบางคนมองคือมันคงไปได้มั้งบางคนบอกเอ๊ะมันไปไม่ได้เพราะว่าเธอจอดรถอยู่แล้วมันมีป้ายบอกว่าเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟจ้า
ครับ อ่าฮะ นี่ เล่าตามคลิปเลยนะ
จ้าแต่ว่ารถแดงข้างหลังจ้า มาปิ๊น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 ปีนจนเธอต้องลงจากรถแล้วไปชี้บอกพี่ป้ายอยู่นั่นเลี้ยวซ้ายรอสัญญาณไฟปรากฏคนขับรถแดงรถแดงบอกว่าอ๋อไปได้เชียงใหม่อนุโลม
ไปได้ครับเชียงใหม่เปิ้ลอนุโลมครับ
เดี๋ยวถามคนพื้นที่คุณบุ๊คอนุโลมจริงไหม
เอา ผมไม่แน่ใจแต่เนี่ยป้ายจราจรมันเป็นป้ายตามกฎหมายคงไม่มีการอนุโลมหรอกคุณ
ใช่แล้วมันจะอนุโลมเพื่อใครมันก็คงไม่ได้เนาะมันต้องปฏิบัติตามกฎนะคะ
อนุโลมโดยเฉพาะเพื่อสี่ล้อแดงก็ไปได้นะฮะ
ไม่ใช่นะผู้หญิงคนนี้แหละค่ะตามที่เล่าไปเลยเธอโพสต์คลิปนะเพราะเธอสงสัยในเรื่องนี้ถึงขั้นที่ต้องเอาไปโพสต์เอาไว้ในเพจของเชียงใหม่เลยว่าจริงไหมคะแบบนี้นี่แล้วก็บอกว่าสี่แยกนี้คือสี่แยกไฟแดงอัษฎาธรค่ะที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะคุณผู้ชมโอ้พอมาเจอบีบบีบบีบแบบนี้ลงจากรถเลยค่ะแล้วก็ไปถามชี้ป้ายแล้วยังไงต่อคะเนี่ย
ครับ ครับ ไปดูคลิปกันเลยนะฮะ
ค่ะ
โอ้โหคงโดนบีบแตรกดดันจนทนไม่ไหวฉันต้องลงไปชี้แจงหน่อยนั่นไงป้ายเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟเห็นไหมคะ
ชี้ให้ดูว่ามันมีป้ายนี่แหละค่ะตัดสินใจเลยโพสต์คลิปนี้เอาไว้แล้วตั้งคำถามว่าตกลงมันอนุโลมใช่ไหมแล้วไปได้จริงหรือเปล่าทีมข่าวของเราได้พูดคุยกับเธอนะคะเธอชื่อนางสาวน้ำนะคะเอาคุณผู้ชมอายุ 43 ปีเธอบอกว่าเธอเนี่ยพื้นเพเป็นคนเชียงใหม่นั่นแหละตอนนั้นขับรถออกจากที่พักจะไปทำงานย่านคูเมืองก็มาเส้นนี้เป็นประจำแล้วก็หยุดรอตามปกติเพราะรู้ว่าตรงนี้มีป้ายบอกให้รอสัญญาณไฟและถึงเลี้ยวได้
ก็อยู่มีคนนั่งข้างด้วย พี่ก็ไปบอกเขาเลยก็ไปบอกเขาถ้าทางไม่เห็นนะคะ ไม่ได้ว่าไม่ได้สุภาพ ก็อยากฝากเขาว่า
อ้าวทีนี้ตอนนั้นอย่างที่เธอบอกรถสามล้อแดงเนี่ยรถแดงเนี่ยสองแถวแดงอ่ะขับบีบแตรใส่หลายครั้งตัดสินใจลงไป
ถ้าเขาเห็นคลิปก็ ให้เขาเข้าใจใหม่ว่า ไม่มีป้ายให้รอสี่ล้อ
ที่เชียงใหม่เรียกสี่ล้อแดงครับสี่ล้อแดง
สี่ล้อแดงปรากฏคนขับเนี่ยสองแถวพูดกับเธอว่าเชียงใหม่อนุโลมได
ก็คือจะโดนจับนะคะแล้วก็ คุณเป็นรถขนส่งสาธารณะ
้
คุณต้องเป็นตัวแทนของคุณ
โอ้และลักษณะเหมือนกับแบบโหใส่ในลักษณะเยอะเย้ยเธอด้วย
คนใช้รถ
ครับ
เธอก็เลยอยากฝากคนขับรถสาธารณะว่าให้เคารพกฎจราจรกันหน่อย
คนทางหลวงในเชียงใหม่ด้วยไม่ใช่ว่า คุณจะมาทำ อะไรคุณก็อยากทำคุณจะไปส่งรีบส่งผู้โดยสารคุณก็จะเลี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ
เนี่ยนะคะเพราะป้ายเนี้ย ทีนี้เธอก็เลยบอกว่าเอ๊ะป้ายนี้เนี่ยน่าจะเพิ่งมาติดได้ไม่นานหรือว่าอย่างไรกันแน่ก็สุดท้ายเธอสงสัยก็เลยต้องมีการโพสต์ถามลงในเพจนั่นแหละค่ะ
คือเราต้องเป็นตัวอย่างให้นักท่องเที่ยวด้วย แล้วเหมือนจะปิ้นรอบที่สามที่พี่ปลดกุญแจปลดเบลต์ลงไปอะค่ะ
เราก็ลงไปคุยกับเขาเหรอครับ
แล้วก็บอกเขาลงไปชี้คำว่า ป้ายนี้ค่ะบอกว่าเลี้ยวซ้ายให้รอสัญญาณ พี่ก็พูดแค่นี้เลย แต่เขาตอบมาบอกว่าเชียงใหม่อนุโลมได้ครับ เขาก็พูดประมาณแบบเยาะเย้ยเราด้วยประมาณนี้ แต่พี่ไม่ได้ตอบโต้ก็เดินกลับรถเลย ถ้าเขาเห็นคลิปก็ให้เขาเข้าใจใหม่ว่าถ้ามีป้ายให้รอก็คือรอ ก็คือมันก็คือจะโดนปรับนะคะ แล้วก็คุณเป็นรถขนส่งสาธารณะอะค่ะ คุณต้องเป็นตัวแทนของ คนใช้รถบนถนนในเชียงใหม่ด้วย ไม่ใช่ว่าคุณจะมาทำอะไร คุณก็อยากทำคุณจะไปโซนรีบส่งผู้โดยสาร คุณก็จะเลี้ยวอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องเป็นตัวอย่างให้นักท่องเที่ยวด้วย ไม่ใช่ว่าอยากทำอะไรก็ทำ
คุณน้ำเนี่ยพูดดีนะ
ค่ะ
แต่ที่เธอสงสัยว่าป้ายนี้เพิ่งมาติดหรือเปล่าแล้วก็พอเพิ่งมาติดเนี่ยสี่ล้อแดงเขาเลยคิดว่าโอ้ยที่ผ่านมาก็เลี้ยวได้เลี้ยวได้เลี้ยวได้แล้วก็ไม่ทันได้ดูป้ายจราจรใหม่นี้นะครับ
ค่ะก็เลยต้องไปตรวจสอบกับทางด้านของกลุ่มงานจราจรค่ะตำรวจสักหน่อยพันตำรวจโทศักดาค่ะท่านว่ายังไงท่านเป็นสารวัตรกลุ่มงานจราจรนะคะเอ๊ะท่านคะตกลงเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือว่าเลี้ยวซ้ายต้องรอสัญญาณไฟคะ
ครับ
มาเลี้ยวซ้าย จริงๆแล้วกฎหมายจราจรไม่ได้มีเขียนไว้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราปฏิบัติกันมาเนี่ยมันถูกฝังลึกมานานนะมันถูกฝังลึกมาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นแล้วเราก็คิดว่ามาเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดได้ผมอธิบายแบบนี้ครับหากว่า เส้นทางหรือแยกที่เราใช้เส้นทางเนี่ยมันมีป้ายขึ้นว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด แบบนี้ท่านเลี้ยวซ้ายได้นะครับ แต่เลี้ยวซ้ายเนี่ยท่านก็ต้องดูรถทางขวาเพื่อให้เกิดความปลอดภัยอีกกรณีหนึ่งครับ หากเป็นเรื่องของมีป้ายชัดเจนเลยหยุดรอสัญญาณไฟอันนี้เราต้องหยุดอยู่แล้วนะครับเพื่อปฏิบัติตามป้ายบังคับต่างๆแต่กรณีที่ไม่มีป้าย ท่านก็ต้องหยุดรอสัญญาณไฟนะครับเพราะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ทางผมเล่าแบบนี้ครับว่ากรณีคนที่เขาใช้เส้นทางปกติแล้วเขาหยุดรอสัญญาณไฟนะครับแล้วมีรถตามมาด้านหลัง เมื่อตามมาด้านหลังแล้วบีบแตรใส่เขานะครับอย่างนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องมันมีคำหนึ่งครับบอกว่าโดยอนุโลมได้โดยอนุโลมไม่มีนะครับหากพบเห็นการกระทำความผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมาย
ชัดไหม
ชัดเจนมาก
ชัดไหม
บะมีเนอะ
อนุโลมไหม
อนุโลมให้รถบางคันบะมีเนอะ
ไม่อนุโลมนะ
แล้วก็ท่านตอบได้ชัดเจน3 กรณีนะกรณีมีป้ายให้รอสัญญาณไฟ
ค่ะ จ้ะ
กรณีมีป้ายว่าเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดหรือกรณีไม่มีป้าย
จ้ะ
อธิบายชัดเจน
ใช่
ครับ
คุณผู้ชมชัดแล้วนะคะว่ามีป้ายแบบนี้ก็ต้องหยุดรอค่ะหยุดรอสัญญาณไฟดูให้ดีค่ะมีรถมาอีกทางหนึ่งส่วนเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดคุณก็เลี้ยวซ้ายได้ผ่านตลอดไม่มีป้ายคุณก็ต้องหยุดรอเพื่อระวังรถที่มาอยู่ดีค่ะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวไม่ใช่แฮชแท็กนี้นะฮะเชียงใหม่อนุโลมได้เดี๋ยวมาไปใช้กับเรื่องอื่นๆด้วยไม่ได้
ไม่ได้ ปฏิบัติตามกฎจราจรลดอุบัติเหตุได้ค่ะ
ใช่